สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายชัยมงคลกันนะครับผม วันนี้ก็มาต้อนรับ FC นะครับผมกันนะครับผม ก็พี่ปาล์มนะครับผมพี่ปาล์มนะครับ ปาล์มนะครับผมแล้วก็พี่เจนนะครับผมแล้วก็ป้าเจี๊ยบนะครับผมวันนี้3ท่านนะครับผม วันนี้มานะครับผม
มาแล้วแม่จะพาไปตาม
วันนี้มาขึ้นน้องภูผานะครับผมกับ น้องขุนล้านนะครับผมแล้วก็ซีดอขุนเงินนะครับผมวันนี้ มาต้อนรับแม่ๆนะครับผมทั้งสี่เชือกนะครับ ก็มี ภูผานะครับผมภูผาแล้วก็ขุนล้านแล้วก็ ขุนทองแล้วก็ขุนเงินนะครับผม สามขุนนะครับผมสามขุนกับ หนุ่มหล่อนะครับผมภูผานะครับ
เนี่ยเต็ง จะไปไหมไปเทศบาล
จะรอบหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวจะพาแม่ๆเดินรอบหมู่บ้านนะครับ พาแม่ๆได้ขี่น้องช้างรอบหมู่บ้านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นๆนะครับในช่วงเย็นๆนะครับ
ตอนนี้เรารอวัวนะคะคือวัวกำลังเดินชมวิวมาอยู่นะคะ
ตอนนี้หยุดขบวนก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้น้องวัวของเรานะครับผมเดินผ่านไปก่อนนะครับผม เพื่อความ ปลอดภัยนะครับผม เพราะกลัวน้องๆอาจจะ ไม่ถูกกันกับวัวนะครับผมอาจจะไม่ชอบกับวัว นะครับ
พี่ขุนบอกทำคอนเทนต์ใหม่เทแขก พี่ขุนจะเทแขกไม่ได้นะลูกเด้อ
<laughs>
พักแล้วนะคะอากาศเย็นคึกคักนะคะพี่ขุน คุณค่ะ คุณเลย
ตอนนี้ก็ออกมาจากหมู่บ้านนะครับผมได้สักระยะหนึ่งนะครับ
ไปไหนอีกนะ
ก็มาจอดพักครึ่งทางนะครับผม ครับเดี๋ยวรอ น้องต่างสายพันธุ์นะครับผม ผ่านก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอ้เจอกันแล้วนะครับผมเจอกันแล้วทักทายกันแล้วเดินต่อนะครับ อันนี้ภูผานะครับผม อันนี้ภูผานะครับผมนำหน้านะครับนำหน้าขบวนนะครับ ขบวน <laughs> เดี๋ยวพี่ปาล์มนะครับผม ขี่ขุนล้านนะครับ อย่างสนุกเลยนะครับผม ปิดท้ายขบวนนะครับผม ขุนเงินนะครับ ขุนเงินปิดท้ายขบวนนะครับ เราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็ออกจากหมู่บ้านนะครับผม ออกจากหมู่บ้านมาแล้วนะครับ ได้ประมาณเกือบครึ่งกิโลแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาแม่ๆนะครับผมเดินชมบรรยากาศนะครับผม เดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศนอกหมู่บ้านนะครับผม ท้องทุ่งนานะครับ บรรยากาศยามพลบค่ำนะครับผม แดดร่มลมตกนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยนะครับผม เย็นสบายนะครับ อ้าว เป็นยังไง ขุนเงินเนาะ ขุนเงินเนาะ <laughs> ขุนเงินอยากกลับแล้วเลย ขุนเงิน โอ้ สงสัยขุนเงินนี่อยากกลับนะครับผม เราก็เดินชมบรรยากาศกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่งนานะครับผม นี่คือบรร ครับผม เดินไปเรื่อยๆนะครับผม เรายังไม่รู้ว่า กำหนดกลับอยู่ตรงไหนนะครับผม ก็ถือว่านะครับผม เราก็ได้พาน้องช้างมาเดินออกกำลังกายกันด้วยนะครับ ก็หลังจากที่อยู่กับหลักมานานนะครับผม หลายวันนะครับ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เดินนะครับผม พอดีวันนี้นะครับผม แม่ๆ FC ท่านมาเยี่ยมมาดีนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสนะครับผม พาแม่ๆ แล้วก็พาน้องๆ ช้างนะครับ ทั้งสี่ได้ถือโอกาสเดินออกกำลังกายกันไปด้วยนะครับผม ก็เราเดินมาไกลแล้วนะครับผม ไกลพอสมควรนะครับผม น่าจะได้เกือบประมาณ 2 กิโลแล้วนะครับผม ก็มาถึง ก็ถึงจุดนะครับผม ที่เราต้องกลับกันแล้วนะครับผม แล้วก็จะกลับกันแล้วนะครับ
ได้ยินค่ะพี่ต่าย ไม่มีเสียง
นะครับ ก็ได้เวลานะครับผม เราก็พอสมควรนะครับผม ที่พาแม่ๆ นะครับผม เดินออกกำลังกายกับน้องช้างนะครับ ก็เราก็คงจะเดินทางกลับกันนะครับผม แล้วก็จะพาแม่ๆ นะครับผม แล้วก็น้องๆ ไปพักผ่อนกันนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ